ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้เป็นแรงของวันที่ สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นแรงที่หลายคนมีความหวังนะคะเมื่อแรงสองทุ่มครึ่ง หลายท่านหลายคนกับมันเหมาะไว้แล้วว่าตัวนี้ละตัวนี้ละ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสายด่วน มีสายด่วนของเจนางสายด่วนของลุงหมานสายด่วนของอาจารย์สารคเอยสายด่วนของพ่อพุ่ม แล้วก็เป็นตัวเลขแนวทางสรุปรวมทุกสำนักใส่นำกันเนาะค่ะเนาะมี เอ่อของ เจนางของพ่อพุ่มของอาจารย์สารคามของ หนุ่มร้อยเอ็ด ของแม่มาลวย ของลุงหมาน นะคะ พร้อมกับสายด่วนค่ะท่านผู้ชมค่ะ สายด่วนนี่บ่เกี่ยวกับสายด่วนพิเศษมาแรงต่างหากเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเมืองน้ำกันว่า ทั้งสายด่วนทั้งตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนัก สิเข้ากันบ่ ท่านผู้ชมสิมักนำบ่เนาะค่ะเนาะ เอามื้อแลงจังได้ก็ขอให้แตก สามโตสี่โตสองโตแตกทุกอย่าง ให้ท่านผู้ชมได้มีความหวังให้ท่านผู้ชมได้มีเงินใส่ในชีวิตประจำวันต่อไปเนาะค่ะเนาะหลายท่านหลายคนกะ ไผมีทุนหลาย ก็มุ่งหวังว่า จะได้หลายไผมีทุนหน่อยงบหน่อยก็เอาหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ เอาไปดูด้วยกันเลยค่ะตัวเลขแนวทางสายด่วนและสรุปทุกสำนักค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะมาเมืองสายด่วนไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ สายด่วนของพ่อพุ่ม ห้าสามเก้าสองนะคะเลขชุดสามตัวสามเก้าสอง เลขชุดสี่ตัวห้าสามเก้าสอง ตัวเลขแนวทางของลุงหมานสามแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปด แล้วบอกว่าเด่นสองสามศูนย์เจ็ดนะคะ เอามักศูนย์เจ็ดน้ำเพลินอยู่ มักศูนย์เจ็ดน้ำเพลินอยู่ อ่าต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ เว้าสายด่วนก่อนเนาะ ต่อไปเป็นสายด่วนของเจนาง สายด่วนเจนางศูนย์แปดหกสาม ศูนย์แปดหกสาม บ่ถือจะว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่ถือจะว่ากันเพราะว่าการกรองที่สุดแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางมันมา ประจบ ประจวบเหมาะกัน ลงตัวได้ที่ศูนย์แปดหกสาม ชุดสองตัวมีศูนย์แปดมีหกสามมีแปดหกแล้วก็แปดหกสามนะคะ อันนี้คือสายด่วนของเจนางแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ อืม เช็ดหน้าจอของพ่อพรหมกับของลุงหมาน ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม เอ่อ เลขวิ่นเก้าสามหกเจ็ดสี่ ตัวระวังคือเก้ากับสาม เลขชุดจับคู่มีแปดสามหกสาม เจ็ดสามห้าสามเก้าสามเก้าสอง หนึ่งสามหนึ่งไอ้หนึ่งสามแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัววงกลมคือตัวเน้น ตัววงกลมคือตัวเน้นนะคะ มีทั้งหมดเก้าชุด วงกลมหกชุด นั่นคือตัวเน้น ส่วนของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่าห้ากับเจ็ดนะคะ ตัวเลขจับคู่ให้มีห้าแปด เจ็ดแปด ห้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าสอง เจ็ดสอง นะคะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของเจนางกับของแม่มารวยนะคะ เจนางให้รูดที่สามกับเก้า สามกับเก้า ตัวเลขจับคู่มีสามสี่ เก้าสี่ หนึ่งสาม สามหก เก้าหก ศูนย์สาม สามเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ชุดสามตัว เจ็ดสี่แปด ชุดสี่ตัว สามเจ็ดสี่แปด นะคะ เอ่อ ของแม่มารวย หนึ่งกับสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองเจ็ด สองหก สองเก้า สองสี่ สองห้า ตัววงกลมคือตัวเน้น มีหนึ่งหก สองเจ็ด สองหก สองเก้า นะคะ อันนี้คือของแม่มารวยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามกับหนุ่มร้อยเอ็ด งวดที่แล้วหนุ่มร้อยเอ็ดเข้าบนเข้าล่าง งวดนี้บ่แน่อาจารย์สารคามอาจสิเข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สารคามบอกว่าหกกับเจ็ด ตัวเลขแนวทาง หกสอง หกสาม หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ส่วนหนุ่มร้อยเอ็ด สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่สอง ห้าสอง สี่สาม ห้าสาม สี่เก้า ห้าเก้า มักชอบตัวใดกระจัดขัดกระพานเนาะค่ะเนาะ เอาตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางตามนี้ บ่มีผู้ใดรู้จักว่าตัวมันสิออกคือตัวใดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เฮ็ดตามสูตร เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ ให้กำลังใจเซียน ให้กำลังใจแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็พยายามกลั่นกรอง ให้ตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเป็นตัวที่มั่นใจที่สุดจังเอามาลง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็พิจารณากลั่นกรองอีกเทื่อนึงนะคะ เพื่อจะได้บ่เปลืองงบ เพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้เจ้าของแล้วก็มีความแม่นยำที่สำคัญคือถูกเย็นนี้ สองทุ่มครึ่งเราจะมีเฮไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ